เฮ้ย สวัสดีเพื่อนๆนะครับ มัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะตะกี้เคยเห็นผมทำอะไรหรือเปล่า ไม่เห็นใช่ไหมฮะ ตะกี้เนี่ยน้าหนวดกำลังส่อง เจ้าวายร้ายเนี่ยนี่พอเราปัดฟุบขยมขยมหน่อยเนี่ย เขาก็เริ่มบินฟุ้งตัวขาวๆไง นะ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะต้องมองจากที่มืด ตัวแม่เขาบินขึ้นมาเนี่ย นี่ อันนี้เนี่ยฮะ เขาเรียกว่า พาลาเลีย อัคคี เนี่ย อันนี้เป็นชื่อไทยๆนะชื่อไทยๆคือพาลาเลียอัคคี อัคคี นะฮะนั่นก็คือเพลี้ยไฟนั่นเอง เพลี้ยไฟเนี่ยนะครับเวลามันเข้ามาบุก พืชของเราเนี่ย ก็จะทำให้ใบพืชของเราเนี่ย มันไม่มีความชุ่มชื้นเลยอ่ะ ดูสิเหี่ยวย่นหมดเลยเหมือนกับว่ามัน เหมือนกับ เคยดูหนังจีนไหมฮะที่ แบบว่าพอโดน นางพญาจิ้งจอกขาวดูดเอาพลังไปเสร็จปุ๊บเนี่ย นะฮะพระเอกก็จะซีดเลย เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ คือมันไม่มีชีวิตชีวานะฮะ เพลี้ยไฟนี่สำคัญมากเลย นะครับเอ้า แล้วน้าหนวด มายืนมองอย่างนี้ ไม่กลัวเพลี้ยไฟเหรอ กลัวทำไม ดีดหูอะไรเนี่ยเพลี้ยไฟ <laughs> วันนี้เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามีคนเนี่ย ถามมาเนี่ยเยอะมากเรื่องของเพลี้ยไฟ น้าหนวดครับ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 ครับครับครับบลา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 เพลี้ยไฟอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นอย่างนั้น น้าหนวดแก้ปัญหายังไงเรื่องเพลี้ยไฟเนี่ย น้าหนวดต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับเพลี้ยไฟเนี่ยของผมเนี่ยนะฮะ ผมใช้วิธีการ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ ป้องกันดีกว่าแก้เราต้องทำยังไง นั่นก็คือเรานุ่งกางเกงเอาไว้ ไม่เคยเห็น ดีกว่าเราแก้กางเกงให้เขาเห็นไง <laughs> ไม่ใช่ ป้องกันดีกว่าแก้เนี่ยหมายความว่า ก็คือเราทำยังไงอ่ะอย่าให้เพลี้ยไฟเนี่ยมันมาหาเรา ไม่ใช่ว่ามันมาหาแล้วแล้วเราจะกำจัดยังไง วิธีการของน้าหนวดนะครับตามสูตรตามหลัก นะครับของผมก็คือ การที่จะทำการป้องกันเพลี้ยไฟของน้าหนวดก็คือ บางท่านอาจจะเคยได้ยินบ้างแล้วนะ พอหม่อนของน้าหนวดเนี่ย แตกยอดมาประมาณนี้ นะครับ นี่ประมาณนี้แหลมๆแบบนี้ แตกยอดออกมาประมาณนี้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมฮะ พอแตกยอดออกมาประมาณนี้ปุ๊บ น้าหนวดจะ ใช้ สารสะเดา ผสมกับ น้ำส้มควันไม้ แล้วก็ไอ สารดูดซึม เคยเห็นไหมฮะสารดูดซึม มันจะเคลือบใบเอาไว้นะครับ สารดูดซึมเนี่ยใส่หรือว่าใครมี สารชีวภาพตัวอื่นที่เราสามารถทำเองก็ได้ นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพวกใบจากยาเส้นยางำใบกระท่อมใบกัญชา ไม่ใช่ นะ พวก กัญชาได้ไงวะ <laughs> ก็เพราะว่าเขาปลดล็อกแล้วไงตอนนี้นั่นหนวดเห็นข่าวไว้นะกัญชาใบกระท่อมเนี่ยเขาปลดล็อกแล้ว หรือว่าใบขมๆสารขมๆต่างๆเนี่ยนะครับที่เราสามารถหมักเองได้ก็ได้ หมักเลยมันสักโอ่งหนึ่งแล้วเอามาฉีดพ่นช่วงที่มันแตกยอดเล็กๆเหมือนที่นายหนวดให้ดูตะกี้เนี่ยแตกยอดแบบเนี้ย ฉีดเลย ฉีด3 วันฉีดครั้ง3 วันฉีดครั้งแล้วควรฉีดช่วงไหนฤดูไหน เพลี้ยไฟเนี่ยถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับก็ฟังชื่อเขา เพลี้ยไฟ คำว่าไฟเนี่ยจะมาในช่วงฤดู ร้อนช่วงฤดูฝนไฟมาไม่ได้เพราะว่าไฟมาไฟดับ <laughs> นะเพราะฉะนั้นช่วงฤดูร้อนฤดูหนาวลอยต่อเข้าช่วงฤดูร้อนฤดูนี้เป็นฤดูของเพลี้ยไฟหรือว่าฤดูนี้แหละเนี่ย ตรงปกเลยเนี่ย นะช่วง มกรากุมภามีนาเมษาเนี่ยแหละ 3-4 เดือนนี้แหละถ้าแตกยอดปุ๊บเนี่ยให้ฉีดป้องกันไว้เลย นี่คือวิธีการของน้าหนวด เอาแล้วปีนี้น้าหนวดบอกว่าวิธีการป้องกันและปีนี้คือเพลี้ยไฟคือเต็มสันดา <laughs> ปีนี้ทำไมล่ะน้าหนวดใจบุญไงเพลี้ยไฟกินมั่ง <laughs> คือปีนี้น่ะ หนึ่งก็คือหลักการของน้าหนวดจริงๆน้าหนวดต้องการที่จะทำแค่เอาทรงของหม่อนเฉยๆถ้าหลายๆท่านยังไม่เข้าใจนะครับการทำเอาทรงเนี่ยก็คือให้ได้ทรงตามที่เราต้องการนี่คือทรงที่เราต้องการแล้วนะครับ ส่วนการแตกตาเนี่ยอาจจะแตกบ้างหรือไม่แตกบ้าง นะครับอันนั้นก็เป็นผลพลอยได้ส่วนผลที่ได้เนี่ยก็เป็นผลพลอยได้ นะฮะหลักๆคือเราต้องการทรงและก็กิ่งที่เป็นแขนงแบบนี้นะครับ ทีนี้ปีนี้สังเกตได้ว่าการแตกตาของหม่อนของเราก็ไม่สม่ำเสมอกัน นะฮะนกก็มากินเราก็ปล่อยให้นกกินเพราะฉะนั้นทีเนี้ยนะฮะ นกมากินได้ทีเนี้ย เวลานกมาจุกเจ้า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  ทีนี้เพลี้ยมันเห็นไงว่านกมากิน น้าหนวดเดินเข้ามาตอนนั้นน่ะมันบินไปฝูงหนึ่งเพลี้ยน่ะมันตอมหัวน้าหนวดหมดเลยนะมันบอกว่าเอาทีนกยังกินได้ทำไมผมกินไม่ได้น้าหนวดน้าหนวดบอกว่าเอาลุยเลยถ้างั้นนะ ไม่ใช่ คือปีนี้เราไม่ได้ป้องกันอะไรเลยนะฮะไม่ได้ป้องกันก็คือหมายถึงว่าเราปล่อยเลยเพราะว่าเราต้องการที่จะเอาทรงอย่างที่บอก นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการ นะสรุปว่าวิธีการของน้าหนวดคือทำอย่างไร วิธีการของผมก็คือนะครับถ้าเราทำได้ทุกครั้งก็ดีนะ ไม่จำเป็นต้องรอเดือน มกราคมกุมภามีนาเมษานะครับก็คือทุกๆครั้งของการแตกยอดใหม่ ไม่ว่าจะเป็นยอดที่มีผล หรือว่ายอดที่ไม่มีผล ให้เราใช้ สารอินทรีย์ทุกชนิดที่เราสามารถจะหาได้หรือเราสามารถจะซื้อได้หรือเราสามารถจะผลิตเองได้ ควบคู่ไปกับ สารเคลือบใบถ้าไม่มีสารเคลือบใบให้เราใช้ น้ำยาล้างจานยี่ห้อไหนก็ได้ อย่าไปโฆษณาแต่ซันไลอย่างเดียวเดี๋ยวยี่ห้ออื่นเขาจะบอกว่าอ้าวทำไมล่ะของฉันก็เคลือบนะน้าหนวดเอาเพราะฉะนั้นทุกยี่ห้อเลยยี่ห้อไหนก็ได้ นะครับผสมเข้าไปใส่ถังเข้าไปฉีดไปเลยนะฉีดให้เปียกให้ชุ่มไปเลยก็ได้ เพราะอะไร เพราะมันปลอดภัยทั้งเราปลอดภัยทั้งนกทั้งมดแม้แต่เพลี้ยเองเนี่ยก็ยังปลอดภัยเพลี้ยบอกเย็นสบาย แต่ว่าไม่ตายแล้วก็บินหนีไป เราเน้นการป้องกัน นะครับเราเน้นการป้องกันมากกว่าการรักษา นะเราจะไม่พรากชีวิตแม้แต่พระเรียอัคคีอันน่า นี่คือสูตรของเราแล้วเราจะอยู่เย็นเป็นสุข ทุกท่านตลอดไป อายุวันโนสุขังพลัง เห็นไหม เข้าใจใช่ไหมฮะสั้นๆง่ายๆนั่นหมายว่ามันได้ใจความดีนะเพราะฉะนั้นนะครับ แต่ถ้าของใครที่เป็นอยู่แล้วนะตอนนี้นะครับ ใครที่เป็นอยู่แล้วนะฮะหรือว่า พอเป็นอยู่แล้วทีนี้ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย อันนี้นะครับ น้าหนวดก็ แล้วแต่ทุกคนนะเพราะบางคนบอกว่าเอ้ยฉันปลูกเยอะฉัน ปลูกเป็น20-30 ไร่นะหนวดมันเป็นเพลี้ยไฟอย่างนี้จะให้ฉันมาทำเหมือนเธอมันไม่ได้เพราะตอนนี้นะอันนั้นก็ใครที่ จะใช้เคมีอันนี้น้าหนวดเขาไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านนะครับแต่ละท่านนะแต่สำหรับอันนี้คือของน้าหนวดเนี่ยน้าหนวดก็จะทำในรูปแบบอย่างที่น้าหนวดบอกเพื่อนๆไปนะครับถ้าเป็นเพลี้ยไฟแบบนี้แล้วนะฮะถ้าใบแก่ๆเนี่ยนะฮะใบแก่ๆเนี่ยแก่แบบไหนแก่แบบนี้ นะแก่แบบไหนแก่แบบนี้แก่รุ่นไหนได้รุ่นกุริโกะและการรุ่นนี้นะฮะยังแก่กินได้อยู่ นี่แก่แบบนี้เนี่ยโดนเพลี้ยไฟไม่เป็นไรแบบเนี้ย นะยอดแก่ใบแก่แบบนี้พอเป็นเพลี้ยไฟต่อไปเนี่ย เป็นเพลี้ยไฟมันก็แห้งมันก็เหี่ยวมันก็กรอบพอกรอบเสร็จใบร่วงปุ๊บแตกยอดออกใหม่มีผลออกมาด้วย นะครับส่วนยอดอ่อนๆแบบนี้ก็ ปล่อยเขาไปเลยนะครับปล่อยเขาไปเลยแต่ถ้าบางคนบอกไม่สบายใจเห็นแล้วไม่สบายใจตัดเลยครับตัดให้เหลือแค่ตาสองตา ตัดแล้วก็รวบใบพวกนี้ ใส่กระสอบนะฮะ จะเอาไปถ่วงน้ำก็ได้นะ <laughs> หรือว่าจะเอาไปทำปุ๋ยก็แล้วแต่นะครับก็ได้เช่นเดียวกันอันนั้นก็คือวิธีการกำจัดนะฮะถ้าสมมุติว่าเป็นแล้วแต่เราไม่อยากจะใช้เคมีก็ให้เราตัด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  ตัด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 ให้เหลือแค่กิ่งหนึ่งก็เหลือแค่ประมาณเนี่ยตาสองตาแบบเนี้ยนะเพื่อให้เขาแตกใหม่พอเขาแตกใหม่เสร็จปุ๊บทีนี้เราก็ฉีดสารป้องกันแมลงของเราไปนะครับแล้วเราก็จะ happy เหมือนน้าหนวดนะคล้ายๆอยู่ทุ่งลาเวนเดอร์ตอนนี้ เห็นไหมฮะอ้าวพอแล้ววันนี้นะครับพูดเยอะแล้ว กินหม่อนสักหน่วยก่อน นี่แหละ ถ้าของของเราปลอดภัย เราจะเก็บใส่ปากเมื่อไหร่ ก็ไม่อันตราย แต่ถ้าของของเราไม่ปลอดภัย จะเก็บใส่ปากทีไร ก็อันตรายเพราะฉะนั้น โลกนี้ จะสวยงามสดใสสรรพสัตว์ทั้งหลาย นกน้อยร้องเพลง นะฮะ ตั๊กแตนกระโดดไปกระโดดมา ทุกอย่างมันมีวัฏจักรของมันอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปเป็นอะไรเขาเรียกว่า ตัวที่ไปทำลายวงจรของเขา อย่าไปทำมันไม่ดี นะครับ เพราะฉะนั้นเราบางสิ่งบางอย่างเราปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ เราป้องกันได้ในระดับที่ เราควรจะทำ อะไรที่ไม่ควรก็อย่าไปทำ วันนี้น้าหนวดลาทุกท่านไปก่อน ก่อนจากกันอย่าลืมฝากช่องพี่ต้อมหน่อย ต้อม ปลูกผักสวนครัว การ์เด้นแพลน พี่ต้อมหมดแล้ว ต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนไปดูช่องนั้นช่องนั้นก็โอ้โหอินทรีย์จ๋าเลย นี่แหละผมจะบอกให้ตะกี้ หลายๆท่านกำลังบอกว่า แล้วไอสารที่น้าหนวดบอกว่าเราสามารถจะทำเองได้ที่เราฉีด พ่นอะไรต่างๆเนี่ย สารอินทรีย์ต่างๆเนี่ยวิธีการหมักสารอินทรีย์ทำยังไงน้าหนวด ไปดูสิครับช่องพี่ต้อมนะ ไม่ใช่ว่าปลูกผักการ์เด้นแพลนอย่างเดียวนะ ทำน้ำหมักทำฉีด ไล่มาลงแมลงแมลงนี่กระเจิดกระเจิงเลยนะผมจะบอกให้ นะครับเพราะฉะนั้นไปดูได้เลยทางช่องพี่ต้อมนะฮะ ไปสอบถามได้เลยว่า พี่ต้อมน้องต้อมนะต้อมป้าต้อม ไอสาร ไล่แมลงเนี่ยเวลาพี่ต้อมหมักน่ะมีสูตรอะไรบ้าง นะฮะเพราะเห็นวันนั้นนะครับถือเหล้าขาวไป3 ขวดนะครับพี่ต้อมเนี่ย หมักยาฆ่าแมลงนะฮะ นะครับหมักไปหมักมานะฮะ สักพักหนึ่งเห็น พี่ต้อมนอนอยู่ข้างๆถังหมัก <laughs> <coughs> ขอไปด้วยนะ ไปนอนละไมข้างถังหมักเอามันเหม็นพี่ต้อมบอกมันเหม็นวินเวียนเฉยๆแต่แท้แล้วโอ้ยนะเอ้าเหม็นวินเวียนแล้วเป๊กเอามาทำอะไรพี่ต้อมเป๊กน่ะอ๋อเอามาตวง <laughs> อันนี้ผมพูดจริงนะเอ้ยไม่ใช่อันนี้ผมพูดเล่นนะ ผมพูดแซวกูริโกกูริโกบอกพอแล้วพอแล้วอย่าไปทำกับพี่ต้อมอย่างนั้นนะพี่ต้อมน่ะเขาเคยกินเหล้าขาวที่ไหนเขากินแต่แม่โขงเอา พอแล้ว อันนี้หยอกหยอก นะครับก็อย่าลืมนะสารป้องกันแมลงกำจัดแมลงต่างๆเนี่ยไปดูช่องพี่ต้อมได้ต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนแม้แต่จุลินทรีย์ต่างๆนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็ผลจากเพลี้ยไฟทั้งนั้นเลยแต่เราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ อีกช่องหนึ่งนะครับช่องน้าหนวดนะครับเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นวันนี้กินมะเดื่อหน่วยสัมพี แซ่บขนาดนะฮะ กินอร่อยมากเลยนะกินจนอ้วน นะฮะนอกเหนือจากยาคุมแล้วก็ยังอ้วนกับไอ้กินมะเดื่ออีกกินหม่อนอีกหลายอย่างหลายแนวครับเอาเป็นว่านะฮะก็ฝากทั้งสองช่องเลยต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนแล้วก็ เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นและคลิปหน้าเจอกับน้าหนวดลาเวนเดอร์ใหม่เอ้ย <laughs> เจอกับน้าหนวดใหม่คลิปนี้น้าหนวดลาไปแล้วเหนื่อยมากเลยพูดกันหลายคลิป หลายรอบมากเลยคลิปนี้นะอ่ะโอเคขอบคุณทุกท่านกันแล้วกันนะครับขอให้มีความสุขมากๆนะฮะดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่านเนี่ยน้าหนวดก็ยังคิดฮอดเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ก็น้าหนวดก็งานอาจจะเยอะหน่อยนึง นะครับบางทีลงคลิปวันอาจจะเว้นวันบ้างอะไรบ้างนะครับก็ต้อง ยังเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านนะครับตั้งแต่สมัยน้าหนวดเพิ่งทำคลิปนะครับมาจนถึงทุกวันนี้ก็ยัง รักและห่วงใยทุกท่านเหมือนเดิม นะครับ แต่ว่าแค่แสดงออกอาจจะแสดงออกไม่เยอะนะครับแต่รัก เยอะ <laughs> รักไม่รักทิ้งท้ายด้วยงานเพลงนี้ดีกว่านะท่านนั้นเนาะ นะครับก่อนจากกันเดี๋ยวน้าหนวดฝากเพลงให้คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาสักเพลงหนึ่ง ครับ <coughs> แล้วก็จะได้ล่ำลาทุกท่านไปเลยนะครับ ก็ขอทุกท่านคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตน้าหนวดลาไปแล้วสวัสดีครับ เพลงอะไรแล้วจำไม่ได้ <laughs> ไอ้หลงฮักเจ้าผู้สาวบ้านแพง หลานสาวเจ้าพ่อคำแพง เมืองนครพนม